ครับผมครับเชิญท่านสมาชิกถามครับเชิญ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผมนายขวัญเลิศ พานิชมาท สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกลนะครับก็ขออนุญาตเสริมในประเด็นที่คุณหมอเรวัตได้พูดไว้ก่อนหน้านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับใครๆก็รับรู้ว่ามันหนักหนาสาหัสสากรรจ์คล้ายกับสงครามโลกครั้งที่สามเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันได้ฆ่าชีวิตผู้คนเนี่ยอย่างทั่วโลกมากมายเหลือเกินนะครับที่เหลือก็บาดเจ็บลุกล้มล้มลุกคลุกคลานอยู่นะครับเหมือนอย่างชาวบ้านในประเทศไทยที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับ อย่างอย่างทั้งที่โฆษกรัฐบาลได้แถลงนะครับเอาไว้ว่าเราอยู่ในอันดับต้นๆนะครับของการป้องปรามนะครับในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดจริงครับเราอยู่ในระดับต้นๆแต่ อาจจะไม่ใช่ทางศูนย์สคบอย่างเดียวนะครับที่ได้ทำให้มันสิ่งเกิดสิ่งที่ดีขึ้น ผมคิดว่าเป็นเพราะคนไทยทั้งประเทศมากกว่าครับที่ช่วยกันและรักประเทศไทยนะครับแต่ท่านบอกกับทุกคนว่าอย่ากาดตกแต่คุณกลับเปิดการให้ต่างชาติเข้ามาอัปเปอร์คัตที่ประชาชนชาวระยองพรกฉุกเฉินนะครับที่ตึงไว้เพื่อหวังให้ออกคำสั่งให้เป็นไปในมาตรการเดียวกันทั้งประเทศ คนจับกลุ่ม รวมกันคุณจับ คนเล่นบิโนโดมิโนคุณจับทุกวันนี้ชาวบ้านเขาทำตามกติกาทุกอย่างนะครับแต่ไม่ใช่เพราะว่าเขากลัวนะครับแต่เป็นเพราะว่าเขารักประเทศ แต่โดยที่คุณเป็นฆาตกรนะครับ สิ่งที่คนสงสัยอยู่นะครับ ทั้ง ครอบครัวจากคณะทูตนะครับ ตรวจเจอโรคตั้งแต่สนามบินนะครับ แต่ไม่มีการกักตัวนะครับทำไมถึง ไม่ไปโรงพยาบาลตั้งแต่วันแรก ทำไมถึงให้กลับเข้าสู่ในที่ที่มีคนอยู่เยอะ เขาต้องป้องกันตัวเองและครอบครัวของเขาด้วยนะครับ ยังรวมไปถึงกรณีทหารอียิปต์นะครับที่ท่านโฆษกนะครับบอกว่า นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน มีแบบนี้มาตลอด แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่บังเอิญเจอในกรณีนี้ล่ะครับแสดงว่าเราเนี่ยปล่อยให้เชื้อเนี่ยบินว่อนอยู่ในอากาศในประเทศเราตลอดเวลาเลยเหรอครับ ทำไมต้องต้องเอาชีวิตของคนไทยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยมาแลกกับกลุ่มคนอภิสิทธิ์ชนพวกนี้ครับ ท่านต้องยอมรับนะครับว่าการบริหารงานเนี่ยล้มเหลวมากกับเงื่อนไขสิบเอ็ดข้อในการผ่อนผ่อนบนของการเข้าออกนะครับ คุณบอกให้ชาวบ้านห้างร้านเข้มงวดตั้งการ์ดแต่คุณกลับเปิดเกาะให้พายุซัด ชีวิตชาวบ้านอีกครั้งล้มอย่างระเนระนาดนะครับคุณบอกเขาว่าถ้าหากว่าพบผู้ติดเชื้อที่ไหนกิจการไหนจะต้องถูกสั่งปิดทันทีแต่ในทางกลับกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคุณกลับเพียงเอ่ยคำว่าขอโทษ มันเหมือนกับสุภาษิตที่ว่า ความผิดคนอื่นยิ่งใหญ่เท่าขุนเขาความผิดตัวเราบางเบาเท่าเส้นขน เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดเพราะคนไม่เคารพกติกานะครับ แต่เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลที่ทำให้เกิดสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดอีกครั้งทั้งที่พวกเขาล้มลุกคลุกคลานมาตั้งนานตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มตั้งไข่อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องกลับมาล้มลุกคลุกคลานอีกครั้งหนึ่งแผลเก่าเขายังไม่หายเลยครับตอนนี้ยิ่งระบมช้ำเข้าไปอีก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอฝากท่านประธานถามไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับวันนี้น่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยมานะครับ ผมขอถามแบบนี้ครับว่า ผมไม่เชื่อนะครับว่า คณะ VIP ที่เกิดขึ้นในกรณีนี้เนี่ย จะมีเพียงกรณีเดียว ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆ ขอให้ท่านรัฐมนตรีสารภาพออกมาเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคณะ VIP แบบนี้ มาแล้วกี่รายและไปอยู่ที่จังหวัดใดบ้าง และมีกระบวนการติดตามตรวจสอบอย่างไรนะครับ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำอีกและช่วยบอกให้ชื่นใจด้วยครับว่าท่านจะทำอย่างไรครับ คำถามแรกครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมนายสาธิตปิตุเตชะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดระยองนะครับ ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ได้รับมอบหมายให้มาตอบกระทู้เพื่อนสมาชิกแทนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมอธิบาย หลักเกณฑ์สั้นๆเป็นเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับว่า เวลาเราวางกฎเกณฑ์สำหรับ กลุ่มบุคคลที่เดินทางเข้ามาในประเทศนะครับหลักการทั่วไปก็ทุกคนต้องต้องมีการ state quarantine แน่นอนที่สุดนะครับทุกคนจากทุกชาติไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นคนไทยกลับจากต่างประเทศหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชาวต่างประเทศจะเดินทางมาเพื่อทำภารกิจอะไรก็ตาม แต่หลักทั่วไปก็จะมีข้อยกเว้นนะครับในการ ในการบริหารงานบุคคลในการบริหารงานองค์กรต่างๆหรือในหลักกฎหมายก็ดีนะครับ หลักการ ต้องมีข้อยกเว้นเนื่องจากว่า ในการบริหารจัดการเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพื่อประสิทธิผลและก็ประสิทธิภาพของงานและการจัดการในบางกลุ่มที่ไม่ได้ เป็น ลักษณะที่เป็นแบบเดียวกันแพทเทิร์นเดียวกันนะครับข้อยกเว้นก็จะมีตาม ที่ผมได้ เรียนกับท่านนะครับว่าจะมี คนในการได้รับข้อยกเว้น นะครับสิบเอ็ดกลุ่มนะครับที่เป็น ข้อยกเว้นตามประกาศมาตรการที่กำหนดให้ บุคคลที่จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับ ระบบการทำงานก็ ในการอนุญาตให้เครื่องบินเข้าผ่านน่านฟ้าของประเทศไทยนะครับก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกองทัพอากาศ ที่จะอนุมัติ เพื่อที่จะให้บินเข้าน่านฟ้าผมผมไม่พูดถึงรายละเอียดเป็นตัวทางการนะครับพูดให้ให้เข้าใจง่ายๆครับการที่จะมีเครื่องบินลงจอดใน สนามบินแห่งไหนก็ขึ้นอยู่กับการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกทพนะครับ พอลงมาปั๊บ การปฏิบัติการนะครับตามหลักการทั้งหมดขึ้นอยู่กับ ระเบียบประกาศกำหนดของพรกฉุกเฉินตรงนี้ ปฏิบัติโดยศูนย์ อี โอ ซี นะครับศูนย์ อี โอ ซี ในกรุงเทพก็จะมีโครงสร้างแบบหนึ่งนะครับในต่างจังหวัด ก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดเป็นประธานนะครับอย่างที่อุตภเปาเนี่ยนะครับศูนย์ อี โอ ซี ก็จะเป็น ประธานก็จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ ผู้บัญชาการท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นรองผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับเราจะแบ่งเป็นกลุ่มภารกิจการปฏิบัติการกลุ่มภารกิจตระหนักรู้สถานการณ์กลุ่มภารกิจการส่งกำลังบำรุงและกลุ่มภารกิจงบประมาณและกฎหมายซึ่งอันนี้อยู่ในโครงสร้างของศูนย์ อี โอ ซี ในแต่ละจังหวัด กรณีท่านทูตและนักบิน เป็น กลุ่ม หนึ่งในสิบเอ็ดกลุ่มที่ได้รับข้อยกเว้นนะครับข้อยกเว้นเป็น หลักการหรือมีรายละเอียดอย่างไรก็ที่ผมเรียนนะครับนักบินก็เป็นเรื่องของกลุ่มที่ห้า นะครับ ซึ่งจะต้องปฏิบัติได้รับการยกเว้นว่าไม่ต้อง ไม่ต้องควอรันทีนนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องตรวจแต่ต้องผ่านการคัดกรองต้องมีกรมธรรม์ ประกันที่แสดงว่าคุ้มครองเรื่องการติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งอันนี้มีหลายมีหลายหลักการนะครับส่วนเรื่องของอุปทูต ก็เป็นประกาศ เป็นมาตรการข้อยกเว้นในกลุ่มนี้นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับการไปพำนักหรือไป เขาเรียกไป ตรวจเนี่ยนะครับการเข้ามากลุ่มนักทูตก็ต้องมีการตรวจก่อนสำหรับกรณีลูกท่านทูตเนี่ยผมเข้าใจว่า เขาตรวจเสร็จนะครับเขาก็ โดยปกติต้องไปพักในสถานเอกอัครราชทูตของแต่ละประเทศนะครับแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับลูกท่านทูตก็ไปพักในคอนโดแห่งหนึ่งซึ่ง เมื่อไปพักที่นั่นนะครับพอผลตรวจออกมานะครับจากที่นั่นเขาก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลทันทีนะครับอันนี้ก็เป็น สองกลุ่มในสิบเอ็ดซึ่งได้รับการยกเว้นและปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับส่วน การ ที่ทำไมจึงออกไปอยู่ในที่พำนักที่เป็นพิเศษอันนี้ผมคิดว่า ท่านนายกรัฐมนตรีและก็ กลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงและจะนำเนินการไปสู่การถอดบทเรียนแล้วก็เป็นการแก้ไขในสิ่งที่บกพร่องในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสองกลุ่มนี้ไม่ได้มีอภิสิทธิ์พิเศษนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสองในสิบเอ็ดที่ได้รับข้อยกเว้นตามมาตรการซึ่งเป็นการจัดการผู้ที่เดินทางเข้ามาจาก นอกราชอาณาจักรของ ศูนย์สบคนะครับขอตอบคำถามข้อที่หนึ่งอย่างนี้ครับ
ท่านสมาชิกมีสิทธิ์ถามได้ครับเชิญต่อครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายขวัญเลิศ พานิชมาศนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกลนะครับก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ได้ถามนะครับท่านรัฐมนตรีไปนะครับในเรื่องของเอ่อผมอยากทราบว่า VIP เนี่ยของท่านเนี่ยมียกเว้นไปแล้วกี่รายนะครับแล้วก็ปล่อยปละละเลยไปทั่วประเทศขนาดไหนแล้วก็ยังไม่รู้นะครับผมอยากได้ได้ได้ข้อมูลของตรงนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาไว้เผื่อว่าถ้าท่านตอบได้ก็อาจจะรวมกันตอบได้ทีเดียวนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งวันนะครับเป็นจำนวนที่ ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาใหม่ในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับเทศบาลนครระยองเนี่ยประกาศปิดโรงเรียนทั้งในระดับมัธยมประถมนะครับศูนย์เด็กเล็กและห้องสมุดนะครับหลายแห่งเลยนะครับทั้งที่เพิ่งจะกลับมาเปิดเรียนกันไม่ถึงสองอาทิตย์ นะครับนักเรียนกว่าหมื่นคนทั่วจังหวัดระยองที่ต้องหยุดเรียนอีกครั้งผู้ประกอบการห้างร้านคนทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนบางคนต้องตกงานบางคนที่เขายอมปิดกิจการไม่มีรายได้ยอมขาดทุนนำเงินเก็บออกมาแบ่งให้กับคนงานยอมเป็นหนี้สินมากมายยอมกักตัวอยู่บ้านไม่ไปไหนเพื่อช่วยชาติตั้ง สามสี่ เดือน หน้ากากอนามัยที่แสนจะแพงเขาก็ต้องหาซื้อมาเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัว ยอมเว้นระยะห่างทางสังคมแต่สุดท้ายรัฐบาลกลับปล่อยให้อภิสิทธิ์ชนนำเชื้อเข้ามาในประเทศไทย พนักงานในโรงแรมที่ทหารอียิปต์เข้าพักนะครับ ต้องกักตัวเป็นระยะเวลาสิบสี่วันและพวกเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเนี่ยจะติดเชื้อหรือเปล่า ประชาชน ไม่กล้าออกมาเดินห้างสรรพสินค้าครับตอนนี้ธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวถูกยกเลิกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเกาะเสม็ดนี่ รู้สึกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยมั้งครับ ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับผู้ประกอบการทั้งกลางวันและกลางคืนพ่อค้าแม่ขายพ่อแม่เด็กนักเรียนแรงงานที่ต้องถูกหยุดงานและตกงาน คำถามของผมนะครับ ดีด้วยซ้ำที่วันนี้ได้รับคำตอบจากท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ด้วย นะครับผมอยากถามไปว่า นอกจากคำขอโทษที่ท่านมอบให้ประชาชนนะครับ รัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยและมีมาตรการเยียวยาความเสียหายทางเศรษฐกิจของชาวระยองได้อย่างไรและเมื่อไหร่ครับขอบคุณครับ
เชิญรัฐมนตรีครับ
กับเรียนประธานสภาที่เคารพนะครับผมสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ต้องกราบขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้เป็นห่วงพื้นที่แล้วก็เป็นห่วงสถานการณ์ สำหรับคำถามในเรื่องของการเยียวยาผลกระทบแน่นอนที่สุดนะครับผมอยู่ในพื้นที่ทราบดีนะครับว่าในส่วนของการที่จะได้รับผลกระทบในส่วนของภาคธุรกิจโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ต้องสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับเพื่อนสมาชิกครับ คือต้องทำยังไงก็ได้ ให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นนะครับและ ให้ให้ประชาชนได้ กลับมาใช้ชีวิตปกติประจำวันให้ได้และให้เศรษฐกิจ ค่อยๆเดินกลับมาแล้วก็ค่อยๆเดินให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่าง เติบโตฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ธุรกิจได้ขับเคลื่อนกลับมาเหมือนเดิมและต้องดีกว่าเดิมนะครับผมใช้โอกาสตรงนี้เป็นเป็นใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสนะครับ เพื่อที่จะใช้ทรัพยากรทั้งหมด ที่มีของกรมควบคุมโรค ลงพื้นที่ในการที่จะตรวจเชิงรุก นะครับการตรวจเชิงรุกเนี่ยความจริงมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับหนึ่งเคสก็ใช้ต้นทุนประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท วันนี้ เอ่อเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากรถพระราชทานที่จะไปตรวจพี่น้องคนระยองเชิงรุกสิบสี่วันนะครับผมเข้าใจว่า ตอนนี้ต่อวันได้จะเมื่อวานได้พันกว่านะครับวันนี้ก็เข้าแถวที่จะตรวจนะครับอันนี้ เราจะใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสในการที่จะ ที่ผมเรียนเพื่อนสมาชิกไปเบื้องต้นว่า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนเชื่อมั่นว่าประเทศนี้ บริหารจัดการสถานการณ์โควิดได้โดยระบบที่วางไว้ นะครับประเทศนี้ นอกจากได้รับความเชื่อมั่นจาก เพื่อนต่างชาติ นานาชาติว่า จัดการกับการควบคุมการระบาดโควิดได้การฟื้นตัวของโควิดได้เป็นอันดับสองเนี่ยจะต้องได้รับความเชื่อมั่นว่านอกจากนี้เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะไปควบคุมไม่ให้มีการแพร่ระบาดกระจายเป็นวงกว้าง นะครับและกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยทั้งประเทศและคนระยอง เมื่อเช้า เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองนะครับคุณหมอบัญญัติเจตนาจันทร์ ได้ มีการขอให้รัฐบาล เยียวยากับผู้ประกอบการ นะครับในจังหวัดระยองที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้รับยินเสียงนี้แล้วนะครับแล้วก็จะต้องดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบโดยที่เขาไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยแต่อาจจะเกิดจากกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ ผมก็จะรับไปหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีว่าจะมีมาตรการหรือจะไปเยียวยาผู้ประกอบการในจังหวัดระยองแล้วก็ใกล้เคียงได้อย่างไรบ้างแต่ผมย้ำนะครับว่า พวกเราเพื่อนสมาชิกต้องช่วยกัน นะครับช่วยกัน ช่วยกันตรวจสอบอย่างเช่นเมื่อวานนี้ผมเรียนกับ เจ้าหน้าที่ที่จังหวัดสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อในจังหวัดระยองว่า ถึงแม้ว่าผมจะเชื่อและก็สืบสวนโรคไปดูกล้องวงจรปิดจนตาเปียกจาแฉะหลายชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะดูการเส้นทางเดินทางของทหารอียิปต์กลุ่มนี้ นะครับ ผมบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอให้รับฟัง พี่น้องประชาชนคนระยองว่าถ้ามีข้อมูลที่เล็ดลอดว่ามีช่องทางอื่นไหนหรือไม่ที่ผู้ติดเชื้อหรือกลุ่มเสี่ยงที่เป็น จะเป็นผู้ติดเชื้อเดินทางไปสัมผัสกับ พื้นที่หรือบุคคล ขอให้ติดตามรับข้อมูลจากประชาชนและทางโซเชียลมีเดียซึ่งจะเป็นหูตาที่มีความสำคัญอย่างมากเพื่อรวบรวมเพื่อจะนำไปสู่การสอบสวนโรคนะครับเพื่อที่จะขีดวงผู้สัมผัสมีความเสี่ยงสูงผู้สัมผัสของผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงกลางต่ำนะครับเพื่อจัดการว่าจะดำเนินการอย่างไรตามหลักวิชาการของกรมควบคุมโรคนี่คือสิ่งแรกที่รัฐบาลนี้และก็กระทรวงสาธารณสุขจะต้องทำให้ได้ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นและก็จะต้องไม่ปกปิดข้อมูลนี่แหละครับจะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่นำไปสู่การฟื้นฟูต่างๆส่วนการเยียวยากับผู้ประกอบการต่างๆผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้รับฟังเพื่อนสมาชิกท่านคุณหมอบัญญัติไปแล้ววันนี้มีเพื่อนสมาชิกจากชลบุรีนะครับพรรคก้าวไกลก็พูดถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าจะมีน้ำหนักนะครับในการที่ให้นายกได้ตัดสินใจได้ช่วยเหลือพี่น้องคนระยองในสถานการณ์นี้ครับขอบพระคุณครับ
ขออภัยนะครับเจ้าหน้าที่รายงานว่าเกี่ยวกับเครื่อง เอ่อกองการถ่ายทอดมีปัญหาขณะนี้ครับ เชิญเลยครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับผมขวัญเลิศพานิชมาศนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคก้าวไกลนะครับก็ อยากได้บทสรุปนะครับมีชาวบ้านประชาชนนะครับก็ส่งข้อความเข้ามาอยากได้บทสรุปเลยคือว่า จะชดเชยด้วยการจ่ายเงินพวกเขาบ้างหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ช่วยตอบคำถามนี้ด้วยนะครับเพราะว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นกับชาวระยองในครั้งนี้เนี่ย มีความมหาศาลมากนะครับและจากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลเองนะครับก็ อยากฝากจะถามนะครับภายใต้พรกฉุกเฉินนี้เนี่ยรัฐบาลจะยอม ให้ประชาชนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง และแจ้งความดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐได้หรือไม่อย่างไรนะครับและก่อนที่ท่านจะตอบคำถามนะครับก็ฝากข้อความไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ได้ บอกกับทางสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับว่าให้ระวังตัวไว้นะครับซึ่งผมก็ขอฝากบอกท่านไปเหมือนกันนะครับว่ายังบริหารแบบนี้อยู่ท่านก็ระวังตัวเองเหมือนกันครับ
เชิญรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ การมาตรการการเยียวยาเนี่ยนะครับคือเงินของ ผมพูดภาษาชาวบ้านนะครับเงินเงินของรัฐเนี่ยตกไม้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับคือไม่ใช่คิดว่าจะช่วยจะจ่าย นะครับแล้วก็จะมากำหนดกฎเกณฑ์นะครับผมเข้าใจว่า ในเรื่องหลักการเนี่ยนะครับท่านสะท้อนความรู้สึกของผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับคุณหมอบัญญัติจากจังหวัดระยองก็สะท้อน เพื่อนในสมาชิกเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็สะท้อนมานะครับผมมั่นใจว่ารัฐบาล ฟังเสียงทุกเสียงนะครับแล้วก็ในฐานะที่ผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมก็เข้าใจว่าเขาได้รับผลกระทบจริงๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของการตื่นตระหนกในการที่จะยกเลิกการจองนะครับโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหลักการผมมั่นใจว่า ท่านนายกรัฐมนตรีจะ รับฟังแล้วก็จะพิจารณาส่วนว่าการจะจ่ายอย่างไรแบบไหนเนี่ยต้องเป็นไปตาม กฎหมายนะครับขั้นตอนหรือระเบียบซึ่งความจริงท่านรัฐมนตรีคลังก็อยู่ตรงนี้นะครับว่าการที่จะจ่ายเงินของรัฐออกไปชดเชยในเรื่องอะไรเนี่ยหนึ่งต้องมีระบบฐานข้อมูลที่ชัดเจนนะครับสองเนี่ยก็ต้องไปดูซิว่าการ เสียหายหรือกระทบเนี่ยมันจะคำนวณในลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะคงจะตอบในลักษณะแบบนั้นรายละเอียดที่ชัดเจนในขณะนี้คงไม่ได้นะครับแต่ขอให้ท่านได้ติดตามว่ารัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับความจริงเนี่ย เรารัฐบาลก็ ติด ติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและให้ความสำคัญ เป็นลำดับ ต้นๆเหมือนกับเรื่องการป้องกันการโรคระบาดนะครับการเยียวยา นะครับการชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยกระทรวงเกษตรนะครับกระทรวงพาณิชย์กลุ่มเปราะบางทั้งหมดเนี่ยเราก็ทำมาเป็นระบบนะครับแต่อย่างไรก็ตามแน่นอนที่สุดนะครับโลกหยุด คนไม่เคลื่อน เงินไม่ได้ถูกใช้นะครับสถานการณ์เศรษฐกิจก็ ตกอยู่ในภาวะที่เรารู้กันดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็รับทราบแต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีเฉพาะที่จะต้องลงไปพื้นที่แล้วก็ดูช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ